เก็บเงินมา ก็เพื่อมาทำประกันชั้นหนึ่ง
เดี๋ยว
เราต้องใช้หนี้เสี่ยเม้งเขาอะพี่
มองอะไร ได้เงินแล้วก็ไปดิ มึงคิดดอกเขาเท่าไหร่
30
เหี้ย
บอยไม่ได้เปลี่ยนชุดนักเรียนมาตั้งแต่ป.5 แล้ว กางเกงในด้วย
แบ่งจ่ายได้นะพี่6 งวดไม่มีดอกเบี้ย
อ้าวเฮียแล้วไง อย่างนี้พวกกูก็ตายดิ
ก็มึงคิดดอกแพงอะ
เฮ้ยคนอื่นเขาก็40%มาดูนี่มัน
คุ้มครองทันที ซื้อประกันที่เงินติดล้อ แบ่งจ่ายได้